สวัสดีครับทุกคนเข้าสู่ช่อง PKTZ Gamer นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นแก๊กนะครับ มาดูกันว่าจะเกรียนสักแค่ไหนนะครับ เป็นสายถึกนะครับ ผมไม่ได้เล่น ROV นานนะครับ เพิ่งรู้ว่าแก๊กสามารถปรับใหม่ แก๊กปรับใหม่สามารถ ulti ได้ โดยไม่ต้องเก็บขีดแดงๆที่ว่าอยู่ใต้ชื่อนะครับ ตรงเนี้ยครับ ซูม อุ้ยเก็บ โทษทีเพื่อนเรายืนให้ไม่ได้ ต้นเกมเราบางมาก เราไม่สู้เมด เดี๋ยวออกก่อน นี่ เราบางมากเพื่อนอย่าพึ่งเพื่อน รอหลังเกมเพื่อน รอช่วงกลางเกมก่อนก็ได้ บอกแต่เพื่อนรอแต่เรานี่เข้าประจำเลย <laughs> เฮ้ยสลิมสลิม ทำอะไรวัยรุ่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมังก้ามังก้า ถอยเพื่อนถอย เดี๋ยวเราจะจัดการให้ ฮึบ ตอนนี้คือแบบย้อนปรับใหม่ด้วยใช่ไหม skill ulti ลงมาเป็น skill สอง นี่ เก็บนะเมื่อกี้ ย้อนย้อนอย่าห้าวเพื่อนดิ น้องย้อนอย่าห้าวน้อง เทพเจ้าครับ เทพเจ้า ถ้าเสียงเบาต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมถ่ายตอนกลางคืนไม่กล้าพูดดัง เดี๋ยวปิดไมค์ไว้ก่อน เพราะว่าแบบเพื่อนเราเปิดไมค์พูด เดี๋ยวมันจะมีเสียงสวนนะครับ อุ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลก เฮ้ยโชคดีที่เรารอด เดี๋ยวกลับไปเพิ่มเลือด ให้รองเท้าตั้งสถานะนะ เดี๋ยวผมจะออกอันเนี้ย ฟื้นฟู ล้างสถานะแหละ ไม่ได้เล่นนาน ลืมซื้อไอเทมหมดละ เดี๋ยวเราจะช่วยยอนตีล่างเราก่อน แล้วเราก็จะไปเล่นเลนบนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน เปิดอันตีอัดหน้าไปหนึ่งสเต็ป นี่ สลิม สลิม เอาละเว้ย เอาละเว้ย เอาพี่อยู่ก็เอาสิน้อง ว่าตีไม่เข้าเลยเมื่อกี้ แต่ว่าเมื่อกี้ย้อนได้สลิมนะครับ โอ้ยแหลกก็แหลกเนาะ เมื่อกี้ย้อนได้สลิมก็เพราะว่าย้อนมันกด skill อันนั้นก่อน skill ที่ว่ามันเป็นแบบธนูตกอะ โอ้ยแหลกจังลูกพี่ คือไม่ได้ลือไม่ได้เล่นนานผมลืมหมดแล้วทุกคน ช่วงนี้ติด Free Fire อยากดูคลิป Free Fire ไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เอาเป็นไฮไลท์ดีกว่าเปิดประเด็น มาสิ เอาสลิมดีกว่า เอาสลิมดีกว่า นาตยาก็ได้ นาตยาก็ได้ ดับซ่า โอ้โห เราตายเอง เฮ้ย เมื่อกี้ตายหมดเลยนะ หมายถึงเรานะ ไม่ใช่มัน เดี๋ยวได้รู้จัก หมึกน้อยร้อยลีลา นาตยาแตกไปสิ เมื่อกี้ว่าจะเล่นมุกไม่เล่นหรอก กลัว กลัวมุกแผ่ว จะเห็นได้ว่าเลือดผมเยอะมากเลยนะทุกคน ดูสิ เฮ้ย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  ใส่แม่งเลย ใส่เลย ใส่โลด ใส่โลด เอาก่อน เอาก่อน ปาบ โอ้ยเนาะ แหลกแท้เด้ แหลกแท้เด้ โอ้โห เพื่อนเราเสียใจเราปกป้องนายไม่ได้ ตายซะสลิม โอ้โห สลิมโดนป้อม ไม่ไหวว่ะทุกคน โคตรแหลกเลย โอ้โห ปิด เอฟ พี เอส แม่งเลย ไม่รู้ว่า เอฟ พี เอส อะไรไหมนะทุกคน แต่ว่าผมปิดไปแล้วตอนนี้ คือแบบเล่นไม่ได้จริงๆ โคตรแหลกเลย นี่แหละครับ คือสาเหตุที่ผมไม่ค่อยลงคลิปนะครับ เพราะว่ามันถ่ายไม่ได้ มันแหลก คลิปภาพอาจจะไม่สวยนะครับ ต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะทุกคนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาสิ เอาสิ เปิดอันติ บวกเลยเพื่อนย้อน ย้อนหนีก่อนย้อน <laughs> สั่งถอยครับย้อน เอาแล้วเราก็สกิลผิดทาง มันแหลกเกินไป เอาสิ ตายนะเอา เฮ้ยมันหลายวันแล้วนะ ป้อมล่างยังไม่แตกเลย ไป ปึ๊บ ปึ๊บ ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน เอาอยากตีก็ตีไปเอา ฮึบ หนีไปเทพย้อน หนีไป หนีไป เอามัน เอามัน เอามันรอเพื่อน เอามัน อันติ อันติ ภาพ มหาเทพลำสังหาร คนใหม่ได้ถือกำเนิด ฟลอเรนติโนทีมเรานะทุกคน เมื่อกี้แบบลำดีจัด อ่า ได้ เกาะไป นี่แค่ของสามชิ้นนะทุกคนดูเลือดผม ถ้าของเต็มนี่จะขนาดไหนกันครับเนี่ย ตีป้อมเพื่อน ตีป้อมหน่อย เอาเพื่อน สวย ชิปหายแล้วมึง คือตัวเราอะหนาก็จริงนะทุกคน แต่เราแบบไม่ ไม่ ไม่ทนต่อพลังเวทนะทุกคน โอ้โห ย้อนแต่ เดี๋ยวว่าเราจะไปเล่นบนดีกว่า เดี๋ยวต้องพิมพ์บอกย้อนด้วย ไปเล่นที่เลนบน พิมพ์ออกไปละ ทำอะไรวัยรุ่น เห็นนะวัยรุ่น เฮ้ย ตามมาสิบัตเตอร์ไฟ เอาเลยวัด เอาเลย ฆ่ามันบัด ฆ่ามัน บัดบัดมึงฆ่ามันสิเพื่อน โอ้บัดแม่ มีหลุดภาษาอีสานต้องขออภัยด้วยทุกคน คือแบบเป็นคนอีสานครับ พูดไทยแล้วแบบไม่ค่อยชัดอะ ต้องมีหลุดหลุดบ้างแหละ คนภาคอื่นพูดภาคกลางอะ ต้องมีหลุดหลุดเอาจริง สวยยอนตีแตกแล้ว เอาแล้วเราก็ไม่ได้ดูเพื่อนเลยเราคุมแต่ย้อนเนี่ย เราต้องรักษาย้อนนะ เพราะว่าย้อนแม่งเป็นตัวที่บางที่สุดละในเกมอะ มา ย้อนโทษทีว่ะเพื่อน นี่ มาสิ มึงมา สงสัยต้องเปลี่ยนคอนเทนต์ละ จากคอนเทนต์หมึกโรมมิ่งที่โคตรจะถึกกลายเป็นคอนเทนต์หมึกสุดโหดไล่ฆ่า ผมว่าผมจะเล่นกับบัตดีกว่า เพราะว่าดูทรงแล้วย้อนไม่น่าไหวนะทุกคน ดูของย้อนดิ เซตนี้เขาออกกันซะที่ไหนล่ะ เขาเลิกใช้กันนานแล้วทุกคนเซตนี้ เดี๋ยวไปช่วยฟลอเรนติโนดีกว่า เราไปช้าไปไหมเนี่ย เขาเลิกบวกกันละ เดี๋ยวสั่งรวมกลุ่มกันก่อน เราจะดันกลางนะทุกคน เอามาสิ มาสิ มาฮะ มา มึงมา ปูทาง หลัง หลัง เพื่อนหลังบวกไม่ดูเลยเพื่อน เอามาสิ มึงมา มึงมา มา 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 โอ้โห แหลกชิบหายเลย ฟัก ตายครับทุกคน คือแบบ เอาเฮ้ย ไม่ตายได้ไงครับเนี่ย แต่ว่าเรา <laughs> ไม่ตายได้ไงทุกคน คือนี่แหละทุกคนสาเหตุที่ไม่ถ่ายคลิปคือมันแหลก ชิบหายทุกคนโดนหมายหัว ผมโดนหมายหัวแล้วไวโรมา มา เอาสิ ไม่มีพลังโจมตีก็บวกนะ มาสิ ใครเข้าอ่ะ มาดิ เอามันเพื่อน เอามันดิ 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 เอาดิ เอาดิ สวย ตาม ตาม มึงตาม ตาม อุ้ย เป็นการแรกที่คุ้มค่าเหลือเกินนะทุกคน ดูเหมือนว่าผมกลับมาคลิปแรกก็จะแพ้นะทุกคน คลิปแรกมึงแพ้เลยเหรอไอ้เปรม นาตยาบอก บูแง บูแง น่าจะสื่อประมาณว่า เป็นเด็กงอแงร้องไห้อะไรประมาณนั้นนะทุกคน แบบเป็นเด็กโดนแกล้งอะ ดันกลางเพื่อน ข้าพเจ้าตามมา ตามข้าพเจ้ามา ทุกคนน่าจะเคยได้ยินคำนี้ตอนเรียนลูกเสือนะ ที่แบบว่า ผู้กำกับแบบบอกให้นายหมู่สั่งอะ แบบพูดกับกับคำอ่ะ เฮ้ยให้มันบวกกันข้างล่างนี่วะ แล้วก็ไม่ได้ดู ไม่ต้องไปหรอกเพื่อน ถอยถอยถอย เรามาดัน เรามาดัน มาสิวัยรุ่น อ้าวมาสิ อยากฆ่าพี่นักไม่ใช่เหรอ มา มา ถ้าตีเข้านะ ถ้าตีเข้านะ บอกเลยว่ามัน มันเล็งย้อนนะทุกคน มันไม่ได้เล็งกรู เอา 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 บัสถอย บัสถอย ถึกก็จริงนะ แต่ไม่ทนต่อพลังเวท ดูสิ ดูทรงแล้ว น่าจะแพ้นั่นแหละ บูเง่ <laughs> มีคนบล็อกนาตยาได้เวลาหมึกย่าง เอา โอเค พูดเหยียดหยามกันเกินไปละ ไม่ไหวจริงๆ มันไม่ไหว มันไม่ไหว อาโห โดนเหยียดหยามแม้กระทั่งนาทีสุดท้าย ใครแม่งพิมพ์ว่าอ่อนวะ มาถูฟักไอ้เหี้ย ยึดเข้มาถูฟักเกอร์อะไรไปเมื่อกี้ หัวร้อนจริงๆ หัวร้อนจนพูดไม่ถูกละ แม่ง เพิ่งกลับมาคลิปแรกก็จะแบบแพ้เลยนะทุกคน คลิปนี้มาแบบเฮฮาเฮฮานะทุกคน มาลองเฉยๆว่าผมยังสามารถถ่ายคลิปได้ไหมนะ เพราะว่า ผม เคยลองละถ่ายคลิปมาหลายครั้งแล้ว แต่มันถ่ายไม่ได้ แต่ครั้งนี้ถ่ายได้ได้ยังไงผมก็ไม่รู้นะ มีหน้าได้ เอ็ม วี พี นะ เดี๋ยวกดไลค์ให้เพื่อนทุกคน เพื่อนทุกคนเล่นดีจริงนะทุกคน ไม่มีใครเล่นอ่อนเล่นอะไรนะ เล่นดีทุกคนเลย ครับ ดูไอเทมนะครับทุกคน ที่สุดท้ายจะเป็น Medallion of Toy นะครับ รายละเอียดนะครับ teamfight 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 ผมดูเหมือนว่าจะไม่ได้เยอะที่สุด มางกาเยอะสุดนะ แต่รับความเสียหายผมรับเยอะสุด สร้างความเสียหายย้อนสร้างเยอะสุดนะครับ แต่ย้อนไม่ได้เป็นคนที่ฆ่าเยอะที่สุดนะ ผมได้ เอ็ม วี พี นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย